ส่อง6ลูกสาวดาราคนดังสยบคุณพ่อจอมเจ้าชู้อยู่หมัด
แต่สุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนเพราะลูกนะ
โอเค ลูกโต
อืม
เปลี่ยนชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงเพื่อลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนคุณพ่อถึงกับยอมหยุดทุกอย่างกลับเข้าที่เข้าทางสาวน้อยแต่ละคนส่อแววยิ่งโตยิ่งสวยเตรียมไว้หนวดเคราเพราะว่างานนี้คุณพ่อห่วงลูกสาวมากแน่นอนคนที่ 6 น้องณิรินลูกสาวของคุณพ่อจินธรรมวัฒนะที่ครองหัวใจคุณพ่อไว้อยู่หมัดครับไม่แปลกใจเลยเพราะว่าน้องณิรินนั้นเป็นเด็กหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูช่างพูดช่างคุยแถมยังมีความสามารถล้นเหลือครับยิ่งโตยิ่งฉลาดใครเห็นก็หลงรักในความเป็นธรรมชาติและมีเสน่ห์ได้คุณแม่มาเต็มๆบอกเลยว่าหวงและห่วงลูกสาวมากครับพร้อมกับหลั่งน้ำตาลูกผู้ชายให้กับลูกสาวคนเก่งที่คว้ารางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมระดับเอเชียมาได้จากหนุ่มมาดกวนสายลุยกลายเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นและหัวใจอ่อนโยน คนที่ 5 น้องลียา ลูกสาวของคุณพ่อเป๊กสัญชัยที่ตอนนี้เริ่มเป็นสาวแล้วครับได้ความสวยตามรอยคุณแม่มาเป๊ะๆทั้งความสวยน่ารักดวงตากลมโตโครงหน้าคมชัดใช้แววนางเอกดังเลยแหละครับเป็นโซ่ทองคล้องใจคุณพ่อคุณแม่มา 14 ปีแล้วคุณพ่อรักและห่วงมากถึงกับเอ่ยปากว่ายกสมบัติทั้งหมดให้กับน้องลียาเมื่ออายุครบ 18 ปีเฝ้าดูแลไม่ห่างสอนขับรถให้เองกับมือถึงน้องลียาจะโตเป็นสาวแค่ไหนก็ยังเป็นสาวน้อยในสายตาคุณพ่อเสมอครับ คนที่ 4 น้องมายูลูกสาวคุณพ่อหนุ่มกรรชัยเรียกได้ว่าเป็นอดีตคาสโนวาตัวพ่อของวงการบันเทิงไทยเลยทีเดียวครับสำหรับคุณพ่อหนุ่มที่ล่าสุดเปิดใจว่ายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองยอมพลิกหน้ามือเป็นหลังมือกลายเป็นคุณพ่อที่ห่วงลูกสาวจนต้องขอหยุดทุกอย่างไว้ที่มายูมีโมเมนต์น่าเอ็นดูของความเป็นคุณพ่อโดยการบอกกับมายูว่าไม่ให้ยืนใกล้กับผู้ชายแม้จะเป็นลูกของเพื่อนคนสนิทอย่างป๋องกพลก็ตาม คนที่ 3 น้องบิลีฟลูกสาวคุณพ่อตั๊กบริบูรณ์หนุ่มอารมณ์ดีเสน่ห์ล้นเหลือครับที่ไม่ได้มีดีแค่ความตลกแต่ว่าความหล่อและความแพรวๆสมัยหนุ่มๆยังไม่ธรรมดาอีกด้วยหลังจากที่มีน้องบิลีฟสาวน้อยมากความสามารถมาสืบทอดความฮาคุณพ่อตั๊กก็ขอวางมือนำมุกตลกไปเล่นกับลูกสาวแทนครับกลายเป็น Family Man ไปเรียบร้อยพ่อตั๊กกลายเป็นคนขยันทำงานและก็ยังแบ่งเวลาได้ดีอีกด้วยหาเวลามาเล่นกับน้องบิลีฟได้อยู่ตลอดเป็นคุณพ่อที่เต็มที่เพื่อลูกจริงๆเลยแหละครับ คนที่ 2 น้องนาตาชาลูกสาวของคุณพ่อฟลุ๊กเกริกพลนางฟ้าตัวน้อยที่เข้ามาเติมเต็มครอบครัวให้อบอุ่นมากขึ้นบอกเลยว่าตอนนี้เห่อเจ้าตัวเล็กกันทั้งบ้านครับเพราะว่าหนูน้อยนาตาชานั้นหน้าตาน่ารักอารมณ์ดียิ้มเก่งใครที่เห็นเป็นต้องยิ้มตามพ่อฟลุ๊กเห็นลูกสาวอ้อนเมื่อไหร่เป็นต้องใจละลายถึงกับออกอาการตื่นเต้นและเอ่ยปากเลยแหละครับว่ามีความสุขมากหนูน้อยนาตาชาทำให้พ่อกลายเป็นคนใหม่ที่หันมาเอาใจใส่ลูกๆมากขึ้นแถมยังห่วงลูกสาวมากอีกด้วย คนที่ 1 น้องปาลิน ลูกสาวของคุณพ่อป๊อปนิธิที่น่ารักน่ากอดมาก เป็นขวัญใจคนใหม่ของป๋าป๊อปไปแล้วล่ะครับ จนป๋าป๊อปถึงกับต้องรีบกลับบ้านทุกวัน เพื่อไปหาสาวน้อยขี้อ้อน ที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่ว่าตอนนี้ป๋าป๊อปยอมหยุดทุกอย่างไว้ที่ลูกๆ หันมาดูแลใส่ใจครอบครัวแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับลูกๆมากขึ้น พาไปทำกิจกรรมสนุกๆมากมาย ทำหน้าที่พ่ออย่างดีที่สุด จากโมเมนต์น่ารักที่แม่เป้ยนำเอามาอวดนะครับว่าน้องปาลินอยากแต่งงานป๋าป๊อปก็แสดงตัวทันทีว่าไม่อนุญาต เห็นแค่นี้ก็รู้เลยว่าห่วงลูกสาวมาก อีกหน่อยคงต้องไว้หนวดรอลูกเขยแล้วล่ะครับ